เป็นไง อันนี้คือที่ที่ลวกไว้เมื่อกี้เลยบ่
แม่น
พี่น้องพี่น้องมามือนะพี่น้องอืมพร้อมสิปรุงสิปรุงเว้ย
ว่านเห็นที่ว่ะ
นะพี่น้อง
ว่าปนเห็นของเนาะ
นะพริกใส่ตามใจชอบ
พริก ป่น
ตัวอย่างดีมัน
เชฟบอกพริกป่น
สองช้อน
โดดกันนั่นได้น้องมันแลนออกหูอะไรแมว
อืม สักหน่อย
เผ็ดก็ใส่เผ็ดอืม
อยากอยากเผ็ดหลายก็ใส่หลาย
อืม
อยากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย
โอ้ หาว่า
เด็กน้อยก็นอนกินนม
ไปนอนไปนั่งไปโต้
อันนี้ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว อันนี้ข้าวคั่วเด้อข้าวคั่วเด้อ โอ้ต้องใส่หลายปานนั้นดิ
ใส่ได้หอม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 เล็กน้อยื
อืม อ มฉีกประวันข้าวคั่วมันต้องหอมๆ มาพี่น้องมา อันนี้คือ
แป้งนัวแป้งนัว
เป็นผงชูรส
อืม
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายนัวหลาย
ใส่หลาย อืมบ่ใส่บ่กินเลย
อ่า ใส่หลายผมล้นล้นฮอดหมอยนัวสอน ไม่เคยกิน <laughs> บ่ให้ความร่วมมือเลยวันนี้ <laughs> เห็นไหม
ไอ้แนวไอ้ใช้ปลาเนี่ยผมฟ้องไว้
สอง
อ่าเบิ่งพี่น้องพี่น้องกัน
ผมมีมืออยู่น้องเขาได้เลยสมมติ
โอ้ดีตัว
โอ้
เอาละมึงเฮ็ดโลดเฮ็ดเงินน่ะเฮ็ด
สีเลิกกูดอก
เฮ็ดไว้ได้หลายโลดโอ้
มันแม่นเฮาสิออกอะไรมันเสียดายนะ
ไล่ผ่านไล่เลย
มังนาวนี่มังนาวเห็นเนาะมังนาวบ่
อ่า
อืมมังนาว
ไล่ข้าง มันจะคว่ำเนี่ยบ่นี่ไปหาหอมหาบักนาวมาใส่เดี๋ยวบัด
อย่าฟังเสียงนกเสียงกาเสียงหมาเสียงแมวเด้อพี่น้อง <laughs> นี่เบิ่งเชฟนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งทางนี้พี่พี่เอโฟกัสอยู่ทางนี้
ได้นี้ข้าง
คัน
อืม
เฮาตัดแผนแล้ว
อืม
มันสิออกมันก็เสียเสียดายเนาะ มันได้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 แผน
อ๋อ นี่เบียร์กินได้น้องไง
แต่ว่าแผนมันไปฮอดสามทุ่มเฮ้ยสองทุ่มนี่สิเอาแล้วสามโมงสินะ
อืม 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 โอ้กินหอมด้วยนะ กินออกแล้ว
สิมาออกแค่หยังเนาะ
อ่า
มันออกเขาก็ว่าเขาตัดงานไว้แล้วเร็วเขาเกิดมื้ออื่นเขา
หอม
ต้นหอมผักชี
เขาเพิ่มแผนให้อีก
อืม
มีอย่างไรไอ้ต้นหอมผักชีแล้วมีอย่างอีก
เขาก็บ่ได้งาน
ต้นหอมผักชีใบมะกรูด
ตั้งเรียนนะบัด
ใบมะกรูด
อืม
ว้าสมปากแล้ว
หอมเปรย์
<laughs> หอมเปรย์ใส่อีก
พริกสดซอย
โอ้มีสดที่สดซอยน้ำใส่น้ำ พี่น้องเอ้ย
เอาอะไรไม่บอกน้อง
อันเนี้ยอันเนี้ย
ไปเก็บอยู่ต้นบ่ป้าด
หยอดน้ำปลาแดกหน่อยนึง
มันคือแข็งแท้
มีลาบสุดนี้ใส่น้ำปลาแดกน้ำพี่น้องอืมใส่น้ำปลาแดกนิดนึง เพื่อความนัว
อ่า
น้ำปลา อืม
มีเยอะแยะ
<laughs>
กิน
มันมันขี้โม้ขี้โม้กันอะไรมันก็กินอ่ะ
ไทยเต็มคอก
อืม
ไก่ตัวนั้นไทยเต็มเนี่ย
ไม่รู้นะเลี้ยงไก่เนี่ยว่าได้กินเด้ตัวเหี้ยไปกินมดนึงเหรอ <laughs> มือละตัวสองตัวเฮาตอนนี้เขาเลี้ยงเหี้ยไม่ได้เลี้ยงไก่ดอก <laughs> ไก่คืออาหารมัน <laughs> ปาก เชียบเว้ย หอมแล้วหอมขนาด ใส่
ชิมเลยชิม
สอนทีมมันสอน
เอาเอา
ทีมทีมบอบอบอ กูถ่ายคลิปอยู่สอน
ปลานี่คือเอามาเถียงโอ้โหเฮียนี่
ชิมอยู่ไปไหน
อ้วนเด้
ขาดยัง
ได้แล้วนะ
อืมนี่เนาะใส่ใส่ใส่เอาอะไรเอาชิม
เก็บไว้แล้วค่อย
อ่า
เก็บไว้เนี่ย
แล้วไม่ละ
ได้น้ำไก่
ก็แล้ว
พอไป
ไปจะต้มน้ำอาบน้ำไก่
ขาดยัง ฮะ
พอแล้ว
พอแล้ววะ
หูใช่ไหม
ข่อยพอแล้วแต่ว่าเจ้าขาดยัง
ไปเอาถุงหน่อยมาตักไปให้พี่ก่อนนะเอ้าบอกว่า
อ่าโอเคอืม
เหนียง
เอา
นี่ครับแบ่งแบ่งเริ่มแบ่งกัน
ของงานแล้ว
เออกับแบบว่า
เอา
แม่พี่เนาะ
ไปไทย
อืมอันนี้ก็แบ่งกัน
ผมมีคนอยู่เฮียน
เออกับคนนะอยู่เฮียนมันมีผู้ใดอยู่เฮียน
แบ่งให้มักติ๊กมันบ่อยากเอาหรอกแต่ว่ามันจำใจเอาเบิ้งมันก็ได้
รถกับรถคาดน้อยไปเอาไปนี่เนาะ
ใส่ถุงน่ะให้เรา
มันเลยใช้จานแล้วย่างไปจังมาเคี่ยวรถ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้แสบแสบขนาด ไล่ฮอดจน ตอนกินหมดละเอาแก้วเบียร์กูไม่ห่วย อันนี้ของมักติ๊กอันนั้นของพี่กรณ์วะพี่กรณ์มาอันนี้ของพี่กรณ์เตรียมให้แล้วนะเออ
เอาย่ายเมื่อเรา
อันนี้ลาบ อันนี้สิทอดต่อพี่น้องทำมึงเด้อพี่
เฮ็ดให้ขึ้น
กินทีเดียวได้น้องเลย
พิซซ่าที่ล่ะอะไรก็
แล้วเลย
ไปกินกินใน
บ่ได้ขายคันนี้บ่ได้เลยขายของบ่ได้เลยขายแต่ว่าไล่เฮ็ดกับเขาเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากถ้าอยากซื้อเนี่ยจานจักบาทจานจักบาท
มัน แต่ก็บ่เคยขาย
เอาไปใส่ของเราเตี๋ยว
นั่น เห็นบ่
ว่าจนสมบ่แห้งแล้ว
ป้าตุ้ยเอาตุ้ยเอาบางนี่แซ่บบ่แซ่บบ่ ถ้ามึงบ่แซ่บเราฟ้าไปเฮ็ดงานเลยเด้อ
บ่ปานใดวะ
บ่
บ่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 เล่น
หยัง
ของบ้าน
นี่ครับลาบครับ
ใส่ยอมเขาบอกพี่ไปใส่ ดูถึกใหม่จังนาน
ว่า จะไปนาไปเนี่ย
แซ่บไปนะฮะ
ขนาดจะไปหนาว
นี่นี่ลาบเมดตูแล้วเมื่อกี้
มัดมัดมัดจริงมาตดเลยเหรอ
ตัดคมคม
ได้อยู่ดอก
มาใส่
เบิ่งบางนี่สงสัยสิหิวข้าวแห้งว่ะ เฮ็ดงานก็ เป็นตลกขนาดบ่มีวันหยุดเอาจักจะเอาเงินไปถมไส <laughs> ตอนได้มาใหม่ก็น้อยน้อยน้อย
มานาเบิ้งถุงนั่นเนี่ย
ให้อยู่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ซอยกินซอยกิน โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ใส่โชว์เห็นบ่ แซ่บบ่
มาดูมาดู
นั่นเห็นบ่
นะ
ครับแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
นี่ยังคือสี
อืม
นี่ยังเขียวเขียว
ไม่งอน
เอาที่หูบ่
อันนี้ลาบ อันนี้ต้มไอ้ก้างต้มรูปที่เหลือ แซ่บแซ่บพี่น้อง ได้อยู่ เดี๋ยวกินก่อนนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เชฟเชฟคนเฮ็ดปรุงกิน คือบ่คือว่านะ
คือครับคือคือ
อ่าโอเคนะอืมนี่เชฟแก๋วจากบึงกาฬ